แต่ละมือก็เดายากคือว่าล่ะพี่น้อง
พี่เพิ่งยัง
มาสิมานก็ย่างมาตำเอา น่ะเอ้ยมีแต่ดอกงามๆเอาผลอีกดอกนึง
โอ้ย พี่อีก มือ โอ้ยพอน้ำเพิ่น
สวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สิบเอไอสิบสองพี่น้องสิบสองพฤศจิกาปีหกหก สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ พอกันอยู่ป่าเข้าป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดน้ำกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นความหมานน้ำกันอีกคือเก่า ช่วงนี้ก็สิหลากหลายอยู่พี่น้องจำพวกเห็ดผึ่งเห็ดเห็ดผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้อง ลุ้นน้ำกันว่าสิหมานคือเมื่อวานบ่พี่น้องคือเก่ากับยายเกด
สวัสดีค่ะวันนี้ยายเก๋กับผ้าเขาปลาหาเห็ดในเสาร์วันที่สิบสองพฤศจิกาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะมันลุ้นน้ำกันเด้อจ้าว่าสิได้สิมานเห็ดหยังมื้อนี้มาจ้า
เมื่อวานนี่หมานคักเด้อพี่น้องทั้งเห็ดผึ่งขาลายทั้งเห็ดผึ่งแดงข้าม กะลุ้นน้ำกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พ่อเห็ดหยังยายเกด
เห็ดผึ้งขาลาย
ผึ่งขาลายเกิดคักอีหลีพี่น้องช่วงนี้
แต่ดอกตุมุติมิ
อืมมีแต่ดอกปิตาอ่อนซ้อนพี่น้องแต่ละดอก
สองพุ่นเด้อนี่
อุ้ย
ปูน
เห็ดคุมหลุมอยู่บ้านนี่
จ้ะ
รุ่นพอดีแกงแสบแล้วพี่น้องแต่ละดอกอุ้ย
ผลเพิ่นออกบ่หลายทีละนี่มันเลยดอกใหญ่เนาะ
โพูน คัน คันเพิ่นเกิดหลายขาสิน้อยๆเมื่อวานนี่หมู่เดียวเครื่องกระตาพี่น้องเพิ่งขาลายนี่เกิดขาแห้ง
แม่นสิ อุ้ย
ฮะลุ้นน้ำกันพี่น้อง ไปอีกไว้ยะเกต
พออีกสองดอกจ้า
เพิ่งขาลาย
แม่นจ้ะ
เอ้ามีแต่ดอกบัวบวบดอกมุกมุกพี่น้องมึงเนี่ย
เฮ้ย ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดผงร่วมหลายเนาะ
อืม
เฮ้ย
ก็สิหลากหลายเฮ็ดผึ่งละพี่น้องช่วงนี้ เป็นจำพวกผึ่งร่วมทั่วไปยายเกดอยู่พี่ก็มี
สองพุ่นตัวนี้
สองพุ่น
อุ้ยมันก็แนมบ่เห็นแหละเนาะกันแนวนี่
ดอกคุมลุมอยู่เนาะ
จ้า
แสงบ่ทันปานใดพี่น้อง หกโมงเช้าแล้วล่ะแต่ว่ายังเมิดอยู่ในป่า ยังเฮ็ดกอบ่
เฮ็ดโกเฮ็ดโกออกไหม
เอ้าฝนถอยที่เพิ่นสิขึ้นเฮ็ดกอเป็นเฮ็ดกอพี่น้อง
แม่น
ถ้าฝนถอยไปเฮ็ดกอก็ขึ้นพี่น้อง ถ้าช่วงฝนตกบ่ค่อยเกิดได้เพิ่นว่าอันยังมักแท้ขนาดเฮ็ดกอนี่
แสบบ่
เอาอีกดอกนึงพี่น้องเผิงคาลาย คือว่าเกิดหลายคักเผิงคาลายน้อยยายเกด
เกิดหลาย ออกเบิดทุกหม่องเลยโลด
อืมพออีกบ่
พอสองดอก
อีกสองดอกพี่น้อง
กันรุ่นนี่เต็มตาเร็วเด้นี่
ยายเกดเห็นสองดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เด้ดอกที่สามนี่
โอ้ โอ้ยเนาะ
เบิ่งบ่ดีบ่เห็นได้อยู่ใต้ใบตองแนมดีๆเกิดคักอยู่พี่น้องเพิงคาไล่ช่วงนี้
โอ้ตัวนี้มันเถานี่
หลังจากแดงข้ามไหม้ไปก็สิเป็นเพิงคาไล่นี่ล่ะเพิงเขาดงบ่ยะเกต
เพิ่งเขาดงจ้าเอาคือมีดอกเดียวไปยี่เหลี่ยม
โอ้ ย ดอก
โอ้ย
จนเต็มกำพี่น้อง
น้ำหมาน้ำหมา
หาดีๆหาดีๆ
เปลี่ยนเหตุตายภาพเนี่ย
เอา ได้เฮ็ดเพิงเขาดงน้ำเขาแล้วพี่น้องบาดนี้เบิ่งเนี่ย มีแต่ดอกงามๆเอาลุยเลยยะเกต
เออ โอ้ย
เปลี่ยนแนวแล้วเด้อพี่น้องมัน
โอ้ดอกหนึ่ง
โอ้ฝุ่นดอกหนึ่ง
อืม
เอาเขาท่าแล้วพี่น้องบ้านนี้
โอ้ย เอาได้เก็บน้ำเพิ่นละเด้อจ้าเฮ็ดเพิ่งเขาดง ห่างบ่เป็นหมู่คือเขาเจ้าเนาะ
อืม อุ้ยสำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วละ อ๋อผึ่งขาวก็มีพี่น้องบ้านนี้
มีเบิดเนาะ
สารพัดเฮ็ดผึ่งอีหลีน้อยยายเกด
แม่นจ้า
ปานหัวเดือนหกเดือนเจ็ดดอกนึง
โอ้ย
เอาผึ่งขาวอีกดอกนึงพี่น้อง
เสือมันเต็มอยู่
อุ้ยผึ่งขาวดงน่าเนาะ
แม่น
พออยู่สามสี่ดอกพี่น้อง เอาอีกดอกนึงผึ่งขาว เอาบอกท่านใดดอกยังเศร้าอยู่ บางเทื่อก็ไปฟุกไปหมันไปตำเอาโมมันก็เป็น อุ้ยเห็ดแดงหนามาสางงามแถวบ้านนี่
สิบ่เอากับบ่ได้เนาะ
ขับรถผ่านยายเกตห้องเลยพี่น้อง
งามแฮง
ห้องให้จอด
งามแฮง คุณ
อู้สี่ตัวละนะ
สี่อีหลีพี่อีกดอกนึง
อืม เอาเกิดตามเดินเป็นแปลนเลยพี่น้อง
ดี ใครอยู่รถบ่ทับเพิ่น
อืม เฮ็ดหยังยายเกต
เฮ็ดผึ่งขาไล่เป็นหมู่อยู่ปุ่นก็มีอยู่ปีก็มี
พอเป็นโมแล้วบ่บาดนี่
แม่นจ้าอุ้ย
ดอกยางงามพี่น้องเผิงขาลาย
พี่จ้าจูมเด้อจ้ะ
โอ้
ปุ่นทางปุ่นบาน
โอ้ยเนาะ
ออกคักออกนี่
บานเป็นเหงาเลยพี่น้อง แต่ว่าบานมาท่านเฒ่าดอกพี่น้องยังแกงได้อยู่
ย่างจ้า
พอดีแกงแสบละซ้ำนี่
บัด เขาพริกเขาเกลือ
อืม หลากหลายเฮ็ดอีหลีพี่น้องเกิดปลายฝนต้นหนาวรอบนี้ที่ได้เนาะเฒ่าถิ่มเนาะ
เขาถิ่มพอดีแล้วเป็นเสื้อ
รอบ่ทั่วดอกพี่น้องแต่ละมื้อนี่
คนหลายหลายเด้หังบ่ทั่ว
อืม ปลามันก็เป็นปลาสลับซับซ้อนน้ำละพี่น้อง เอาขาล่าอีกดอกนึง ดอกขึ้นไม้น้อยๆนี่ก็สิได้เก็บกันหลายมืออยู่ดอกพี่น้องเพิ่งขาลายเพิ่นสิออกยาวเนาะยายเกดเอา
จ้าพี่ ว่านได้เครื่องตามื้อนี้เทละดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันสับไม้เก่าเด้
แม่
เอาแดงข้ามดอกแรกของมือ
คุณดิกสองอืม
คันว่าที่ว่ายไปก็ยังมีดอกหน่อยอยู่เนาะยายเกด
มีอยู่จ้ะพี่โตหน่อยอีกก็มีหน่อยก็นี่ก็มี
นั่น โอ
ออกไปเรื่อย้ๆ
ออกไปเรื่อยๆได้เนี่ย จูงงามแห้งพี่น้อง
งามเนาะ
ขอบ่เป็นหมูเด้อพี่น้องมื้อนี้
เก็บไปแล้วเด้อ
เอาแดงข้าม
ว่าสิบ่พอกันพออยู่พุ่น
อืม ก็ยังที่พ่อได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง จักดอกทั้งผล
สอง
สองเนาะเอาอีกสองดอกพี่น้อง
นี่เด้อที่ได้เร็วโอ้ย
เพิ่นเริ่มบานแล้วเด้อพี่น้องบานก็มีจุ่มก็ยังมีได้ละเนาะ
มี เร็วแม่น
อีกดอกหนึ่งยางงาม
พอทีละดอกแต่ได้เร็วเด้อนี่
ดอกเพิ่นเริ่มเต็มทีเด้
แม่นจ้ะ
บานงะล่ะพี่น้องบ่ทันเฒ่า นะเมื่อวานกับมื้อนี้มันคนละมื้อ
ใช่
เอาเอาที่ที่ละดอกก็เอา
โอ้
ที่ละดอกเก็บบ่เศร้าเดี๋ยวก็หมานคือเก่าล่ะ
โอ้ย หมูว่านนี่นะหมู
เป็นหมู่อยู่เนาะ
เป็นหมูเป็นหมู
หมู่ละเครื่องตาเมื่อวานนี่อ่ามื้อนี้ก็บ่ทันโหดอกพี่น้อง เดินทางนำกันไปเรื่อยๆเทื่อฟุกเทื่อหมาน
ทองแดง
ถึงแดงบ่ทั้งนั้น บ่ทันเฒ่าคือไปพิงใหม่อยู่เนาะ
<laughs> ปวกเจาะ
พวกจ้อขาเพิ่น
แมน
เอาจุ่มขึ้นไม้พี่น้องตัวนี้เปิงกาไล่
ปวกไว้เนี่ย
ยีหน่อยก็ยังมีอยู่ เอาอีกจุ่มหนึ่งตุ๊ปุอยู่บ้าน
อืม พี่
อุ้ยตัวนี้เป็นเหงาเลย
อืม
เอาตัวนี้เป็นไข่เฮ็ดละโงกพี่น้อง
โอ้ ย สัญญาณอีกแล้ว นี่ลงงูขาว
หลุนน้ำกันที่จริงจังบ่ละโงก เอาขาลาย ถ้าดอกเดียวก็ที่เป็นจังสี่ละพี่น้องนี่ โดนแทะโหลดดอกนึง
เฮ้ย
ขอที่ละดอกสองดอกเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยกเว้นสิไปพอมองเขาเจ้าหลง อย่าว่าได้เมื่อวานก็ยังบัดสิมานเนาะเพิ่งว่า
เบิ่งว่าจ้าอีกจุ่มหนึง
โอ้อยากได้แต่จูมแนวนี้ดิเนาะ ดอกงามแฮงพี่น้อง แต่ว่าเกิดหมู่บ่ใหญ่ได้เพิ่นนี่
บ่ ที่หาดอก
ตัวนี้เป็นแดงขาเตี้ยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เห็นจีใบตั้งแต่เมื่อก่อนเนาะ
แม่น
กำลังใหญ่ แดงข้ามอีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
เฮ้ย ปื้อ
จุ่ม เห็ดกลมลมอยู่
ตันดีแห้ง
นี่ดอกเดียวเนาะอีกจุ่มหนึ่ง
เอาหลายจนถอดถุงมือค่อยหอนแห้ง
อากาศเบาแห้งเนาะดอกนี้ไปเกิดอยู่ในหูคนบ้าน
แม่นจ้ะ โอ้ เอา
หลุมเขาเจ้าคุดมันเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังไรยายเกด
นี่ยังเฮ็ดเปิงเก่าดอก
เพิ่งเข้าดง
แม่นจ้ะ
เอาเอานั่นพี่น้องบัดสิมันบัดนี้บัดสิมัน แม่นเบิดบ่ยายเกดนั่น
แม่นหมดจ้ะ
พาดมีแต่ดอกงามๆพี่น้องป้ามันเลยพี่น้องบ้านนี้เพิ่งเข้าดง
เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วมีแต่ดอกงามๆ
เจอน้ำเพิ่นแล้วเด้อจ้า
จอบหลายเทื่อแล้วในนี่เนาะยายเกดเบิ่งแน่พี่น้องจูม
แม่นจ้าแม่นแม่พี่น้อง ตาสะออนบ่จ้า
ตุปุอยู่บ้านนี้พูด
ปื้ย
ตัวนี้ขาจนสิขาดเขาเจ้ากิน
ข้าเจ้ากิน
พี่ดอกเนาะพ่อถ้าพี่น้องมาสิพ่อเป็นหมู่แหละ
อุ้ยว่างหันเก็บสี่ดอกเนาะ
ย่านอย่างเดียวเก็บเบิดแล้วฮะบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อุ้ย พี่น้อง
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนแนวแล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้
อุ้ย พี่อีกจ้า
เอาพี่ มึงเนี่ยนี่แต่จุ่มงามๆระวังทั้งหลังด้วยยายเกดถอยก่อนแต่ดอกงามๆพี่น้อง
ตาสะออนคัก จ้า อุ้ยพอแล้วเด้อจ้า
เอา ถอยไปทางหน้าเลย
พี่แม่นเบิด
โอ้ยลาบลาบอยู่พี่น้อง
พี่น้อง อุ้ยข่อยสั่น
เอา
<laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง
พอแล้วเฮ็ดเพิงอีมุมเฮ็ดเพิงเขาดงมานี่พูนสองดอกถอยเอามาเอาดอกพี่ก่อน
แม่น เด้อ
แพ็คคูทั้งพี่สองดอกแพ็คคูงามๆ
อุ้ย ไปไงเดียมก็คือมวนเลย
ปุ่นทั้งปุ่นอีกสิหมานยางมาตำเอายังวะ จอบหลายเทืออะไรพี่น้องนี่นี่นี่
จอบตลอดจอบตะเดือนหกปุ่น
อืม
มาพี่ปนนี้มาทางพี่
ปุ่นเป็นท้ายไปปุ่นเลยโอ้มีแต่ดอกงามๆบาดนี้สองดอกพี่น้อง
อุ้ย
เขาท่าแถวบาด
เขาท่าเร็วจ้า
มีแต่ดอกพอดีงามเลยอุ้ยขาจังได้ไปเง่าได้เง่าดีแถวบาดนี้
อุ้
มึงแน่พี่น้องปุ่น
ยเป็นไงเลี้ยง
งามแม่ง
งามงามจ้าพุ่นอีกจุ่มนึง
เอาอีกจุ่มนึงพี่น้อง
เฮ้ยพอน้ำเพิ่นโหลเด้อจ้า
พอก็พอเต็มตาค่ะอยู่เนาะ
จ้า
อีกดอกนึง
พี่อีก โอ้ยจะเก็บตำหนิขอยกระมวลโหลเด้อนี่
อืมสุดยอดแล้วนี่ แต่ละมือก็เดายากคือว่าล่ะพี่น้อง
พี่เพิ่งเลี้ยง
มาสิมันก็ย่างมาตำเอา <laughs> นั่นเอ้ยมีแต่ดอกงามๆเอาผลอีกดอกนึง
โอ้ย พี่อีก มือ โอ้ยพอน้ำเพิ่นได้แม่
มาท่านมีดอกบานเลยเนาะ ลาบลาบอยู่ยายเกตบานนี่มามา เฮ้ยมีแต่งามๆบานนี่
โอ้ยปุ่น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 
เอา ทางพุ่นก็มีติ
แม่นจ้า
เอาเขาท่าแล้วพี่น้องเขาท่าแล้วบานนี่
อืม
มีแต่จูงงามๆได้เก็บน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องบานนี่ เมื่อวานนี้ลุยเฮ็ดผึ่งกาไล่กับผึ่งแดง
กระตาข่อย
พุ่น ที่แรกพักกันง้อยๆบานนี่พอแล้วพี่น้อง
มีเสียงแล้ว
เออมีแรงเดินแล้วบานนี้จุ่มนึง
โอ้ยไปยีเหลี่ยมค่อย
อีกจุ่มนึงพี่น้อง
โอ้ยตัวน้อยจ้องไว้เนาะ
น้อยจงไว้มืออื่นมาเอา
นั่น
อย่าไปสู้นเพิ่น
อืม
ขึ้นไปพุ่นบ่ เป็นหมูเลยบ่ยายเกต อ๋อเกิดเป็นแป้นเลยพี่น้องบ้านนี้มันแต่หมูแถโน่
เอ้ ย มานี่แม
เอาให้คนส่องปลากับยายเกตมาน้ำแน่พี่น้องเฮ็ดเพิ่งตัวนี้
่
ส่วนหมากมันแต่แดงข้ามเพิ่งข้าไล่
แม่นจ้ะ ปุ่นพญาเหลี่ยมเอ้ยเป็นแปลนปุ่นเป็นแปลนปุ่น
ไหนล่ะ เอาจุ่มงามๆเอาว่างกล่องใส่กระแมนตัวนี้
แม่เอาตัวบ่เห็นบ่
บ่
เขาเราว่าเพิ่นเห็น
บ่เห็นเกือบว่างกล่องทับ
พี่พี่
เอาฝุ่นดอกนึงพี่น้องเขาท่าแห้งบานนี่
เขาท่าแล้วจ้า เฮ้ย
ฝุ่นปกติเพิ่นเกิดลงฝุ่นไหน
แมนแมน
หาลุ้นน้ำกันพี่น้อง พอสีหยังยายเกตบานนี่
สีแด
พอสีแดงเป็นหมูเลยบ่
ง เป็นหมูเป็นสายไปเลยจ้านี่
นั่นออกข้างกันเด้อพี่น้องกับเพชรเพิ่งเขาดงวังหัน
เฮ้ยค่ะ
มีแต่ดอกงามๆเนาะยายเกต
จ้าขางกันเลยเด้อจ้า
<coughs> ข้างมองเฮ็ดเพิ่งเขาดงวังหันล่ะพี่น้องพูน
นี่ตี ที่แรกว่าโบสิบมานเนาะ
เดายากยังว่าแต่ละเหม่อนี่พี่เพิ่งแน่พี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยพญเหลี่ยมเลย
นี่แต่ดอกงามๆพูน
ขากระตันพอ พี่
เอาเป็นกองยาวๆผมก็ไปพุ่นอีกพี่น้องพูน
แม่นจ้า มีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์หลุดเฮ็ดเผิงคาไล่ก็มีเด้อในหัน
อุ้ยดอกคุมหลุมอยู่พี่น้อง อันตันเลยพุ่น
ข่อยว่าแล้วพี่อีก
เอาพุ่นอีกพี่น้อง เอาเลยกล่องไปบ่ได้
อืม กันที่มันเนาะ
หมาเนี่ยว่าบ่ยาก
ใส่ได้อยู่ได้นี่
เอายายเกดเป็นเงาเลยบานี่
มันออกใส่กันมาเว้ย
อุ้ย เอาแกงได้อยู่ดอก
ได้บ้านเถาดอกจ้า
มาท่านเขาแต่ว่าโดนแทะ
เออมันอีหยังแค่เพิ่นก็เลย
อืมหมดหมดแทะ
อันนี้ อุ้ยแข็งกระเดือดอยู่พอใหญ่เหลี่ยม
แข็งบ่
แข็งแข็ง
<laughs> เอา
เฮ็ดเด้อจ้า เฮ็ดแข็ง
ยังแกงแสบอยู่ดอกพี่น้อง
จ้า
เอา
หมดแทะเพิ่น
หมดแทะ เอาสองดอกอุปุอยู่พี่น้อง
ปุอยู่จ้า
ว่ามันสิบ่พอเนาะแดงข้ามมานี่เนาะ
แมนจ้ะ
เอาไปมากกับพ่ออยู่พี่น้อง
โอ้
ตัวนี้บานเนาะ
บานยังใส่ได้อยู่จ้า
บานแกงได้อยู่ดอกพี่น้อง เขาเครื่องปรุงดี
แมน
คันจูมกระแสบ กินได้เบิดสรุปแล้ว ตัวนี้เผึ่งขาว
ผึ่งขาวด้วยจ้ะ
มันหลายเห็ดเผึ่งเด้อพี่น้องมานี่
หลักๆเป็นเห็ดผงรวมเนาะ
แม่น อ๋อเผึ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
โอ้ยมางามแต่พอยีเหลี่ยมโอ้ย อยู่ปุอยู่
หลังเหลือมยุบๆเลยเอาขาลายอีกดอกนึง
โอ้ยงามตัวละ
ผมยางมาเส้นนี่พี่น้อง ไอ้เกดยางตำหลังเห็น คนละมุมเนาะ
คนละมุมจ้าอุ้ยงามแฮง
โอ้ดอกยางงามพี่น้อง
ไงพี่จ้า
แดงข้าม มื่อนี้ว่าสิบ่พอกันก็ยังพองามๆคือเก่าอยู่พี่น้อง
อุ้ย อ๋อ
เอาอีกดอกนึง
เจระดอกจะเป็นหยังงามเด้อพี่น้องพุ่น
อืม ดอกงาม
ขาตันเป็นตันเลย
หาเล่มไปเรื่อยก็สิเต็มกระตาแล้วล่ะพี่น้องตอนนี้
เขาจะเหยียบอมหา
เอาอีกดอกนึง
อุ้ยคือมาสีงามแท้
อ๋อช่วงบ่หลากหลายก็เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยเดี๋ยวก็มานดอกยาเกตตัวนี้เปิงขมิ้นอุ้ยดอกงามแฮง
จะมา ขาตันแต่พอยีเหลี่ยมพุ่น
เอาขาล่าอีกดอกนึง
ขาลายงามแฮงจ้ะ
ก็ถือว่าหมานเหลืออยู่เนาะ
แมน
จุ่มหน่อยก็ยังมีอยู่
นี่ พี่อีก
อีกดอกนึงอุ้ยมักสีแฮง
แป๊บตึกกระดาษ
อืมสีงามคักพี่น้องอีกดอกนึงพี่น้อง
เอาเล่มแบงผีพญเหลี่ยมจักหน่อยกับสองตาเฮา
ฮะ เก็บสะสมเก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยแต่ถ้าพอมองได้คนบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เป็นหมูอยู่
พี่ นี่
พออีกบ่
สอง
สองดอก
แม่นจ้ะ
การเข้าป่าหาเห็ดนี่ก็ขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคนเด้อพี่น้อง บางหันพี่น้องเพิ่งยางลงไปนี่สามสี่คนอยู่เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ยังบ่เห็นนั่น
นั่น พี่อีก
มันทักษะไผมันพี่น้อง อืม เป็นหมเป็นไม้ที่เคยได้เคยมันล่ะพี่น้องขาไล่พี่น้อง
เป็นหมูคือเก่า
เป็นกลุ่มเลยเด้อบาดนี่
พี่อีก
โอ้ฝากกระตายายเกต ยิงสาบลาบอยู่พี่น้อง
เฮ็ดเท่าที่เราไปเหลี่ยม
เฮ็ดเท่าเขาเจ้าไปก่อนเขากลัวบ่เห็น
<laughs>
หมเดียวกันแต่คนละจุดเด้อพี่น้อง
คนละมุมพี่อีก
อืมดอกนึง บางคนก็ถนัดมุมทางนั้น
จ้า
มุมทางนี้ก็บอกเขามาพี่น้องเอ้าเพิ่นคือสีนี่
<laughs> คนอยู่แดด
<laughs> ผึ่งกาไล่เด้อพี่น้องนี่ดอกนึงพี่น้อง
สอง
ทั้งปุ่นแพ็คเนาะ
จ้า
เอ้าอุ้ยดอกคูนี่งามแฮงพี่น้องเบิ่งเนี่ย
อุ้ ย แฝดที่เลย
อืม
อืม
อุ้ยขา
ขาอันตันแล้ว
ขาอันตันเลยปุ่น เอาอีกดอกนึงพี่น้องเผึ่งขาไล่
อืม
จุคูอยู่เนาะ
จ้า
เอาแดงข้ามอีกดอกนึง ก็ถือว่าหมานคือเก่าอยู่พี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้า
แต่ว่าสิบ่เป็นโมคือเมื่อวานปานใดดอกนึง
เป็นพอแตละดอกก็งามอยู่เนาะ
อืม เอาอีกสองดอกเพิ่งค้าไล่
ปกตินี่หนีหลายเด้
อีกดอกนึง สวยมากคือห่อนแต่ยายเกดบาดนี้
หอนทั้งหอนทั้งเอานี่แหละ
เอาแดงข้ามอีกดอกนึง
ทางนี้บ่ทันพอเป็นหมู่อยู่เนาะโอ้พอแล้วเว้ยสองหมู่
อืม พอสองโมตอนขามหวยมา ปล่อยอีกว่ายายเกด
โอ้ยเห็ดผงแดงหวาน
แดงข้ามบ่
แม่นจ้ะพี่เต็มอุ่มสิ
มันหกที่เขาเจ้าบ่หา
เออ
เพิ่นมาเกิดหลี่ตามอุ้มตะโลโคกนี่ล่ะพี่น้องกำลังบานีงะงามๆล่ะพี่น้อง
อ อีก อ
คนเคยหีมานกับหมานคือเก่าอุ้ยดอกแม่
อุ้ย
ตาสะออนแห้งอันตันคุอยู่
อุ้ย
บ่เป็นโมก็สร้างเพราะว่าจะได้เก็บเลยน้อยยายเกด
จ้า
อ๋อนี่พี่น้องจุ่มนี่ เฮ็ดคุมลุมอยู่พุ่น
แม่อีกเบิ้ง
เอาขออีกแล้วพี่น้อง
โอ้ ย ต่อทาอยู่เนาะ
ตัดใส่ไม้ได้เคยเก็บกับไข่อยู่พอเหลืออยู่เนาะ
แม่นจ้า
เอาทั้งพี่ดอกเนาะ
คุณอีก
ดอกงามๆอยู่พี่น้อง สรุปมันนี่ก็ยังหมานอยู่เด้อพี่น้องแดงข้าม
มัน อุ้ยขา
ผ่านตันเลยพุ่น หมานเทิงแดงข้ามเทิงเผิงขาลายเนาะมื้อนี้
แม่นจ้าเทิงเพิงเขาดง
อืมเทิงเผิงเขาดงเบิ่งแน่พี่น้องตาที่สอง
ตาที่สองนะคะ
ตาที่สองกายเคิงเลยเด้อพี่น้องพุ่น หาก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้แม่นอีกบ่
แม่นแล้วเนาะ
โอ้ออกยายไปทั่วเนาะ
สายตาแน่นอนเนี่ย
ยายไปทั่วมองละดอกสองดอกก็ไข่อยู่พี่น้องพอเรื่อยอยู่จูมงามๆอยู่
อี มันคือเก่า
เห็ดจุปุอยู่พุ่น หาไล่อีกดอกนึง
โอ้ยแดดเนาะ
แดดแห้งแห้ง
แดดจนกองฟ้า
อืมอีกดอกนึงพี่น้อง
บานกำลังงะ
มื้ออื่นมีบ่เนาะ
จัก
ก็คือว่าได้เผิงแดงข้ามเฮาเก็บแต่วันที่สี่เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็วันที่สิบสองแล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้ว เห็นบ่ยายเกด
โอ้
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
มันคืองามแต่เฮ็ดจุคูอยู่พุ่น
เฮ้ย
คุมลุมอยู่พี่น้องแดงข้าม
เอาก็ออกหน่อยเถอะเนาะวันนี้
เอากล่องกับผ่าแสงเด้อพี่น้องแดดแห้งแห้ง
แดดแห้งก็มัว
กล่องจนมั่ว
อย่าง
<laughs> ยายเกดห้องมากันพี่น้องผมตื่นว่ามันงูถือกล่องแล่นไปพุ่น ที่ไหนได้เพิ่นพ่อเฮ็ด พ่อเฮ็ดห้องเสียงดังกับโมโลตกใจว่าเป็นพ่องู ผู้ถือกล่องก็แล่นเลยพี่น้องเพิ่นห้องกลับมาบาดนี่เพิ่นว่าพ่อเฮ็ด โอ้ย พ่อเฮ็ดก็ห้องปูนห้องผู้พี่น้องก็ไปเต้าห้องอยู่ดอกพุ่น โอ้ยมันคือคักคือแน่แต่บาดนี่
ขากยังว่าแล้วเด้อ
เพิ่นพ่อเพิ่นห้องคักแห้ง
ปวดโพบักโม่บักเตียง
ห้องกากพ่อใหญ่เหลี่ยมว่าซั่น
อืม
ว่ามันงูว่ามันงูแล่นไปทางผมดิ
เล่น
แบกกล่องแล่นทอนตัว เอิ้นกลับมาใหม่ว่าพอเฮ็ดว่าซั่น
บุญนางบุญแม่นเบิด
เอาพี่ดอกหนึงอุ้ยหลายดอกตัวนี้
สองยังมา
ได้เกตแหวกออกแน่นี่นี่นี่
ไหนนี่บ่
นี่อ่ะ กล่องเขาไปบ่ได้เอ้า
อืม โอ้ยบ่ข่อยห่องจังใดเนาะ
ห้องก็ห้องโพดดอก
<laughs> พอใหญ่เหลี่ยมนั่นน่ะแหลมเลย
คนละตกใจว่ามันพองูที่ตนดอก
<laughs> คุณเด็ก
โอ้มันคือคักแท้พี่น้องหมู่นี่
เต็มตาอาญา
เอ้านี่เต็มเด้อพี่น้องสองกระตาเลยหมดนี่ ตาที่สองบ่อยู่เต็มเนาะ
เต็มนั่ง
แห้งก่อนพี่น้อง ช็อตสุดท้ายบางหันแล่นจนเมื่อย <laughs> มีเรื่องที่ว่าให้ฟังพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับบ้านยอดได้ยอดมันก็สุดยอดอยู่เฮ็ดก็ได้
คุณจ้ะ
แต่ว่าช็อตสุดท้ายบางหันเมื่อยคัก ยายเกดย่างกลับไปหกหก ไปหอดเพิ่นพ่อเฮ็ดพี่น้อง พ่อใหญ่เหลี่ยม ห้องแบบกระแทกเสียง แล้วก็เอามือกำหัวใจ ผมก็เข้าใจว่างูแล่นไปทั้งผมผม จำเอาอย่างไง เพิ่นเลยเอิ้นกลับมาว่าพ่อเฮ็ดโอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกระโพดกระโพดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้ แต่ซอสสุดท้ายน่ะเอาการแน่เบิ่งแหน่พี่น้องผลงานการเดินทางเสาร์วันที่สิบสองแม่นบ่ยายเกต
แม่นจ้ะ
สิบสองพฤศจิกาปีหกหกพี่น้อง ช่วงเช้าบ่ปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
<coughs> พอสายๆมาหมานสารพัดเฮ็ดเลยพี่น้องเพิ่งเขาดงก็ได้เด้อพี่น้องพุ่น พอเพิ่งเขาดงหมู่หนึงเนาะ
จ้า
สาบลาบอยู่ยายเกตจนสั่น
สามสิบกว่าดอก
อืม กะลักๆก็สิเป็นแดงข้ามล่ะพี่น้องมื้อนี้ส่วนเพิ่งขาลายก็ได้ป้าปลาย ส่วนเมื่อวานนี่เพิ่งขาลายลายแห้งเมื่อวานนี่ ปัดสุดท้ายมาหมานแต่เฮ็ดเพิ่งแดงข้ามเนาะยายเกตตานี่
แม่นจ้ะ
โดยเฉพาะช็อตสุดท้ายที่แล่นตกใจพี่น้องปุ้ยเป็นแดงๆอยู่เต็มอุ้มเลย เป็นปลาดวนหน่อยหกๆพี่น้องเกิดนั่น เหตุที่ผมยันว่าเป็นงูกับมันหกแห้งพี่น้องนี่หันนั่น ยายเกตกับขี้ดื้อย่างเข้าไปคัก <laughs> มึงเนี่ยพี่น้องยอดได้ยอดมันมื้อนี้ปุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เอาหลังจากนี้ก็สิพักเอาแห้ง หานใจให้เต็มอิ่มก็สิเดินทางกลับบ้านละพี่น้องบัดนี้ รอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่เชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องสีอลังการสีหมันคือมือนี้บ่ สำหรับมือนี้ปุ้ยสุดยอดเลย
เอื้อนจะนำตัวนี้
มือน้ำตัวนั้นเนาะ
แม่น
กระเดายากคือกันละพี่น้องการเข้าป่าหาอยู่หากิน บางเทื่อว่าสิบ่หมานกับหมานคือเก่าพี่น้อง อ่ะก็คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพุ่นละพี่น้อง อ่ะยอดได้ยอดมันก็สุดยอดพี่น้องก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านละบัดนี้ แต่สิตกลงกับยายเกดไว้ก่อนบัดนี้คันพ่อเฮ็ดให้ว่าเฮ็ด บ่แม่นพ่อเฮ็ดแล้วห้อง เสียงลงขึ้นในป่าโคกผู้ตกใจก็ว่ามันงูพี่น้องเมื่อยขนาด อ่ะพี่น้องรุ่นน้ำกันมืออื่นพี่น้องสิหมานคือมื้อนี้บ่มื้อนี้สุดยอดเลย ถึกใจคนเก็บคักเนาะ
เสียใจค่ะคือเมื่อยค่ะคือกัน
เออ เอฟ ซี พี่น้องกันสิถือใจอยู่ดอกพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้คนส่องป่ากับยายเกด บ่ว่าสิได้เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลาย อ่ะก็คอยรอรุ่นรอเป็นแรงใจให้กันมือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ อ่ะยายเกดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ข่อยเมื่อยแห้งพี่น้องเลย <laughs> เมื่อยน้ำพญายเหลี่ยมแลน